สวัสดีค่ะ คนเมือง channel พามาดูนายช่างทำงานฉลุ He is working with a open work Stencil working. อันนี้จะเป็นงานตะกรุดนะคะ นี่นายช่างเขียนลายลงไปเองนะ ออกแบบลายเอง เป็นงานตะกรุดงานฉลุ ก่อนอื่นก็วาดลายเข้าไปก่อน วาดลายเข้าไปในชิ้นงาน ขอดูลายได้ไหมคะ อันนี้จะเป็นลาย เห็นชัดไหม นี่จะเป็นลายนะคะ ดูด้านหลังสิคะ จะได้เห็นชัดๆนี่จะเป็นลายกำลังฉลุนะคะ ดูข้างหน้าอีกทีค่ะนายช่าง อันนี้นายช่างจะวาดลายลงไปก่อนนะคะ ไอ้ที่มันเป็นขาวๆนั่นคือเป็นรอยที่เราต้องฉลุออก ที่เป็นทึบๆก็คือไม่ต้องฉลุนะคะ ฉลุไปตามที่ลายขาวๆเนาะ เอาใบมีดสอดเข้าไป แล้วก็เลื่อยตามที่ ลายที่เราลงไว้นะคะ ฉลุออก ฉลุออกตามที่ เราออกแบบไว้นะคะ พอได้แล้วเราก็เอาใบมีดออก เอาใบมีดออก แล้วก็เสียบเข้าไป ตามร่องนี้เราจะเจาะโดยใช้เม็ดมะยมเจาะไว้เป็นรูๆแล้วนะ แล้วก็ฉลุไปตามนี้ อันนี้จะมาติดไว้กับตัวนี้นะคะ นี่เป็นตะกรุด ที่ปิดจุกนะคะเขาเรียก
ใช่
ปิดจุกหัวท้ายนะคะ ปิดจุกตะกรุดหัวท้าย ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะมาแปะไว้ด้านบนนะคะ แล้วรอบๆเราก็จะทำชิ้นงานฉลุแปะเข้าไป He working on the another part of this material for stick on the top of this material.
เนี่ยค่ะ เวลานี้เราก็จะเจาะ เจาะเพื่อจะสอดใบเลื่อยไปในลายนะ เจาะใช้เข็มเบอร์เล็กๆ เจาะไว้ เจาะไปที่ขาวๆนะคะ เจาะไว้เดี๋ยวก็เลื่อยไปเรื่อยไป เจาะไปเรื่อยไปนะคะ จะได้ไม่งงนะ กล้องขยายใหญ่แล้วมันจะงงนิดหน่อยนะคะ คือการฉลุลาย ขอบคุณนะคะนายช่าง